นี่ครับผม
ก็ได้กินได้หมดเลยลูก
อันนี้เป็นยำครับผม
นี่จะยำนะครับ
ใส่มะกรูดนิดนึงครับ
ครับใส่ใบมะกรูดนิดนึงมีแบบยำด้วยนะครับ เพิ่งเห็นเลยนะครับแมลงมายำนะฮะ
ซอฟๆให้ได้กลิ่นของแมลงมากกว่ากลิ่นผัก
ครับ ตะไคร้นะครับหัวหอมผักชีนะครับแล้วก็พริก ใส่ให้ไม่ยั้ง <laughs> ดักแด้นะครับทุกคน
แค่ทอด30 บาทครับ
ใช่ปกติตั๊กแตนแยกเราจะขาย30
ตั๊กแตน
ได้1 2 3เป็นทอดหรือเป็นยำคะ
สวัสดีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน เม่นแมลงทอด ยำแมลงทอดรสเด็ดนะครับ แมลงทอดนะฮะ20 บาทยำแมลงทอด30 บาทนะครับ พิกัดที่ตลาดเซวันโคราชนะครับเบอร์โทรร้านนะฮะ 098 165 4953 นะครับ โอ้โหนะ ไม่ค่อยเห็นนะครับผมมียำด้วยนะฮะ
มียำมีทอดครับผม
มียำมีทอดนะสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ก็เป็น ของแปลกนะฮะ แต่ว่า เด็ดอร่อยเด็ดนะครับ ไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะที่เอาแมลง มายำนะครับส่วนมากจะเห็นแบบ
สั่งได้ค่ะ
ทอดนะครับ
ทอดได้ยำได้
มี หลายอย่างเลยนะครับตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
ตั๊กแตนครับผม
ตั๊กแตนนะฮะตัวนี้นะฮะ
ตั๊กจั่นครับ
จักจั่นนะครับ
ก็มีกีนูนนะครับ
แมงจีนูนนะฮะแมงจีซอนนะฮะแมงดา
ซอนนะครับผม แร่แมงดา
ตัวนี้เป็นดักแด้นะครับทุกคน
ใช่ค่ะนี่จิ้งหรีด
อันนี้ เป็นจิ้งหรีดนะฮะ
จิ้งหรีดไข่แล้วก็สดิ้งค่ะ
ตัวนี้เป็นสดิ้งนะครับนี่นะฮะ
มีหลายอย่างครับ
ครับผมขายถ้าเป็นแบบ ทอดจะขายชุดละ20 บาทใช่ไหมครับพี่
เริ่มต้น20ครับผม
เริ่มต้น20 บาทนะฮะ
ถ้ายำเริ่มต้น30นะครับ
ถ้าเป็นยำเริ่มต้นที่30 บาทนะครับ
ตามลูกค้าสั่งครับ
โอ้โหนะฮะ ตัวนี้เป็นดักแด้นะเอามาเยอะเลยนะครับ
ครับผมได้ขายดีครับลูกค้ากินเยอะครับผม
ครับผม
ลูกค้าทานเยอะดักแด้ครับ ได้ลูกค้าทานเยอะ
วันละกี่อย่างครับพี่ที่เราลงมา
รับอะไรดีคะ
ประมาณ8 อย่างครับผม 8 อย่าง 9 อย่าง8อย่าง9อย่าง
วันละ 8 อย่างนะครับ
เอาสดิ้งเหลือดักแด้ สดิ้งค่ะ เอาแค่ส
8 อย่าง 9
นี่เป็น
ดิ้งนะคะ
อย่าง
ใบมะกรูดนะสมุนไพรนะครับ
ครับผมตัดสด
อันนี้เอาไว้เฉพาะทอดใช่ไหมครับพี่
ครับผมเฉพาะทอดครับ
ครับ
ตัดสดๆครับผม
เอาสดิ้ง20ค่ะ
สดิ้ง20 บาทนะครับ
ครับผมตักสดๆครับผมทอดสดๆครับ
นี่นะฮะ ได้ใส่อะไรไหมครับพี่ตอนทอด
ทอดก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ
ใบมะกรูดนะครับ
กรูดนิดนึงครับผม เพื่อความหอมครับ
ครับ
เพื่อความหอมนะครับ ทอดใหม่ก็จะหอมๆนะครับกรอบๆนิดนึงครับ
ครับผมเนี่ยนะฮะ
กรอบนะครับผม ครับผม
ทอดนิดเดียวแป๊บเดียวนะครับ
แป๊บเดียวครับเพราะทอดสุกหมดแล้วครับผม
เราก็จะไปใส่อะไรครับพี่
ใส่ซอสนะครับซอสรสดีพริกไทยครับผม
ซอสแล้วก็ พริกไทยนะฮะ
ครับผม ใส่ซอสรสดีพริกไทยนะครับ ร้อนๆครับฆ่าเชื้อโควิดครับผม
<laughs> ไม่ต้องกลัวใช่ไหมครับพี่
ไม่ต้องกลัวครับผม
ฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับ
ฆ่าเชื้อเรียบร้อยครับ เชื้อโรคลงนี้สุกหมดครับผม ไม่สามารถใช้งานได้ครับ
ตายหมดนะฮะ
ตายหมดครับ
เท่าไหร่ครับพี่
20 บาทครับผม
อันนี้ก็20 บาทนะครับ
นี่ก็20 บาทครับ นี่ครับผม20 บาทนะครับ
แล้วก็ใส่ ซอสนะครับแล้วก็พริกไทยนะครับ
ซอสพริกไทยรสดี
ถ้าลูกค้าสั่งแบบยำนี่คือเราจะเอามาทอดไหมพี่
ทอดเหมือนกันครับแล้ว
หรือว่า
ทอด
ยำได้เลย
ยำเลยแล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ
อ๋อเพราะว่าคือนี้มันสุกแล้วสุกมาหมดแล้ว
ยำเลยก็ได้ ครับพวกนี้สุกหมดแล้วครับ ส่วนมากลูกค้าที่ร้านจะให้ทอดอุ่นร้อนครับผม
ครับ
แล้วก็พยายามทีนึงครับ
ฮะเอาไปอุ่นอีกทีนะครับ
ครับอุ่นทีนึง
มาขายที่นี่ทุกวันไหมครับพี่
มาทุกวันครับผม
มาทุกวันนะฮะ
ครับ
ก็ประจำตรงนี้เลยไหมครับหรือว่าวน
ร้านเปิด เป็นล็อกหมุนเวียนครับผมหมุนเวียนครับ
หมุนเวียนเลยนะครับ ครับนะฮะวันละ 8อย่างเลยนะครับ
ร้านเปิดประมาณช่วง5 โมงเย็นนะครับถึงประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง
ครับ ถ้าเป็นแมลงนี่คือ เรามีส่งไหมครับ
แมลงไม่ได้ส่งครับไม่ได้ส่ง
ไม่ได้ส่งนะ
ครับผมไม่ได้ส่ง
ครับถ้าเบอร์โทรร้านก็แค่โทรมาสั่ง
โทรมาสั่งได้ครับ
ที่หน้าร้านแล้วก็มาเอานะมารับนะครับ
หน้าร้านแล้วก็มา ลูกค้าประจำส่วนมากก็โทรมาสั่ง
ครับ
สินค้าขายดีอย่างเงี้ยตั๊กแตนเงี้ยจะหมดไวครับผม
ครับ
ลูกค้าถ้ามาดึกมากก็ไม่ได้กินไม่
ครับผม อันนี้คือเรารับมาใช่ไหมครับหรือว่าเรา
ครับรับมาครับผม
เลี้ยงเอง
บางอย่างก็ให้ฟาร์มเขาเลี้ยงให้ครับ
อ๋อครับผม
พวกจิ้งหรีดสดิ้งนะครับ
มีฟาร์มที่ส่งให้เราเฉพาะเลย
ครับผมให้เขาเลี้ยงให้เฉพาะเลย
ครับ
สวัสดีครับพี่แม่สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ ลูกค้ามานะครับ <laughs> มีมาสั่ง
โอ้โหเนี่ยฮะอันนี้เป็นลูกค้าประจำเลยใช่ไหมครับพี่
ครับผม ลูกค้าประจำครับ
<laughs>
30 40
น่าจะเหมาะกับเป็นกับแกล้มนะพี่นะ
อันนี้เอาไหมไม่เอา
กับแก้มครับยำ
ครับ
เอาแค่นี้เนาะรวมกันนะ
เอานี่ได้เลย
1 2 3 1 2 3 50ค่ะ
อันนี้40อันนี้40 ค่ะ
ใช่ยำแยก
ยำแยกค่ะ
เดี๋ยวมาเอาหรือว่าเอาไปเลย
เอา เอาไปเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าพี่ไม่ได้มีคิว
ไม่มีเกี่ยวครับ
อันนี้ลูกค้าสั่งแบบเป็นยำใช่ไหมครับ
เป็นยำครับผม
เดี๋ยวพี่เขาจะเอาไป
อันนี้ทอดอยู่ครับอันนี้ทอด
อุ่น ไฟแป๊บนึงนะเอาไปทอดแป๊บนึงนะครับ
อ๋อ
ดีนะมาวันนี้
อ๋อถ้าเป็นยำก็ใส่ใบมะกรูดเหมือนกันนะครับพี่
นี่ทอดครับผมนี่ทอด
อ๋อนี่ทอดนะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งลูกค้าสั่งใส่ก็ใส่ให้ครับ
ครับ
ลูกค้าสั่งก็ใส่
เมื่อวานก็มาอยู่ค่ะ
เมื่อวานอยู่ตรงนี้
ไปเต็มมืออย่างอื่นมาแล้ว
มาตลาดกันมาตอนหิว อันนู้นก็อยาก อันนี้ก็อยาก
นี่ทอดนะครับผม
ครับ
ทอดครับ
อันนี้ทอดนะครับ
ครับผมทอด
เดี๋ยวพี่เขาจะเอาไปยำใช่ไหมครับอ๋อทอด
ทอดนี่ทอดธรรมดา
ธรรมดานะครับ
ครับผมทอดธรรมดาอันนี้จะเป็นยำครับ
นี่นะอันนี้เป็นยำนะ
เป็นยำให้ทอดก่อนยำกีนูน
แมงจีนูน ครับ
ร้านนี้อร่อย
ร้านนี้อร่อยเด็ดใช่ไหมครับลูกค้า
อร่อยดีค่ะ เป็นขาประจำเลยค่ะ
ขาประจำเลยนะฮะตัวนี้ตักเท่าไหร่ครับพี่
นี่ก็ขาประจำนะพี่คนเนี้ยขาประจำทอด
40 บาทนะ
ขอบคุณค่ะ
ขาประจำนะครับวันไหนไม่ได้มานี่แสดงว่าไม่ประจำนะแสดงว่ามาทุกวัน <laughs> แทบทุกวันเลยนะครับ
แทบทุกวัน
กินไหมเนี่ย
ยกเว้นแม่ค้าไม่มาแม่ค้าอู้
จักรจั่น
ขอบคุณครับก่อนลูกพ่อให้กินได้อ่ะ
อันนี้จักรจั่นอันนี้ได้
พ่อให้กินได้ กินได้กินได้
อันนี้จักรจั่นอันนี้อร่อย
จักรจันทร์ได้ค่ะ
พี่ไม่ให้ไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่ว่าหรอก
ลองดูลูก
ไม่ต้องเอาปีกออกก็ได้กินได้หมดเลยลูก
อันนี้เป็นยำครับผม
นี่จะยำนะครับ
ใส่มะกรูดนิดนึงครับ
ครับใส่ใบมะกรูดนิดนึงนะครับ
เพื่อความหอมนะครับเพราะว่าบางอย่างก็ใส่
เดี๋ยวผมพาไปดูที่เขายำนะ ขออนุญาตลูกค้านะครับ
ขยับมา ขยับมา
ฮะ
อันนี้พี่เขาจะยำแบบอ่อนๆค่ะพี่เขาจะได้กลิ่นเขาจะไม่รสจัดมาก
ครับ นี่ มีแบบยำด้วยนะครับ เพิ่งเห็นเลยนะครับแมลงมายำนะฮะ
ซอฟๆให้ได้กลิ่นของแมลงมากกว่ากลิ่นผัก
ครับ อ๋อคือเราไม่ได้ใส่ผักเยอะนะจะให้
ไม่ใส่เยอะค่ะอันนี้พี่เขาจะชอบแบบเบาๆใช่ค่ะใช่
ครับ จะให้มีกลิ่นแมลงติดอยู่นะครับ สมุนไพรทางร้านนะครับ ที่ใส่ยำนะก็จะมี
จ้ะ
ตะไคร้นะฮะใบมี
จ้ะ ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีนะฮะแล้วก็พริก
แล้วก็พริกค่ะแล้วก็มะนาวค่ะมะนาวสด
มะนาวนะฮะ วัตถุดิบง่ายๆเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นจักจั่นยำ
จักรจั่นยำนะครับ
จ้ะ
อ๋อแสดงว่าลูกค้าที่นี่เขาชอบยำนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ให้กินยำเยอะ ถ้ายำจะไม่เลี่ยนนะครับ
ครับ มันก็จะรสชาติ กลมกล่อมอร่อยอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะได้พริกได้มะนาวใช่ค่ะ
แซ่บอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน นี่ฮะ แบบยำก็ขายดีเลยนะครับ เท่าไหร่ครับพี่ตรงนี้
อันนี้ถุงละเท่าไหร่พี่จะสั่งเท่าไหร่
40 บาท
ถุงละ40 จ้า
ถุงละ 40 บาทนะก็
จ้า
ชุดนี้ก็80 บาทนะ2ถุงนะครับ
ใช่ค่ะได้แล้วจ้า
นี่นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ลูกค้าประจำเลยนะครับ
ดูเกาะแม่ขอบคุณค่ะเกาะแม่ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับผม
ครับผม
รสจัดนะครับ รสจัด
โอ้
อันนี้จะเป็นแบบจัด
แบบรสจัดเลยนะครับ
อันนี้เท่าไหร่พ่อ
นี่50 บาท
50 บาทนะฮะใช้เป็นพริกสดนะครับทางร้าน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พริกขั่วนะครับ นี่ฮะ มะนาวลงไปนะครับ
เซลแล้วนะจ๊ะ1แถม1เลยนะคะคนละครึ่งได้ค่ะ 40 บาทได้2กล่องค่ะลูกค้าคนละครึ่งได้จ้ะ2กล่อง40เลยจ้า
ตะไคร้นะครับหัวหอมผักชีนะครับแล้วก็พริก
จ้ะ
ใส่ให้ไม่ยั้ง <laughs> แบบรสจัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นรสจัด หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะลูกคนละครึ่งได้นะ
วันละ8ชนิดเลยนะครับ
40 บาทได้2กล่องค่ะ
จะมีขายแบบนี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับพี่
ทุกวันค่ะ
มีทุกวันเลยนะ
ก่อนค่ะถูกใจแค่เอาไปลูกค้าไม่ถูกใจไม่เป็นไร
ร้าน
สั่งได้ค่ะ
เม้น
เม่น
มา ร้านเม่น แมลงทอดนะครับ
ใช่
เอาครับ ใส่ถุง
เท่าไหร่คะ
ขายยังไงครับ
เริ่มต้น20ค่ะ
เอา30
ทอดนะคะ
ครับ
สดิ้งทอด30ค่ะ
สดิ้งทอดนะครับ30 บาท
เอาอะไรดีจ้าสั่งได้เลยอ่ะ
โอ้โห
มีทอดกับยำจ้ะ
นี่ ตั้งแต่ผมถ่ายมานี่คือพี่เขาทำไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ครับผม
ขายดีเลยนะครับทุกคน
ตั๊กแตนไข่อร่อยนะ
น่าจะมีหนึ่งเดียวร้านเดียวที่ตลาดเซฟวันเลยนะครับร้านนี้
มีประมาณ
มี
2-3 ร้านครับผม
ออก 3 ร้านนะ
แตนไข่
ประมาณนั้นครับ
แต่ผมยังเดินไม่ทั่ว
2-3 ร้าน
แต่ว่าร้านนี้
ที่ลูกค้าชอบร้านไหน
ขายดีเลยนะครับ
2 อย่าง 30 3 อย่าง
มาอุ่นไฟนิดนึงนะครับ
ทอดดักแด้อีก30
ได้ทอดเนาะ
ครับดักแด้นะครับทุกคน
ได้ทอด30 บาทครับ
โอ้โห ธรรมดาฮะทั้งแบบยำแบบทอดนะครับขายดีเลย
อุ่นร้อนๆจะมีร้านเดียวครับผม
ครับ
ถ้าอุ่นร้อนจะมีร้านเดียวครับ
อ๋อถ้ามีอุ่นร้อนแบบนี้จะมีร้านเดียวที่ตลาดเซฟวันนะครับ
ลูกค้าเอาอะไรจ้าสั่งอะไรจ้า ตั๊กแตนเท่าไหร่จ้า3 อย่างอย่างละ อันนี้จะตักละ20ค่ะอันนี้จะหยวนๆให้ปกติตั๊กแตนแยกเราจะขาย30
ตั๊กแตน
ได้1 2 3เป็นทอดหรือเป็นยำคะ
เอานี้
ถ้าอะไรบ้างไหม
อันนี้นะ1 2 3
เท่าไหร่
เอาอันนี้อันนู้นดีกว่า
ริมสุดใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ไม่เอาแล้ว
หนึ่ง หนึ่งสองสามริมสุดนะ เป็นเท่าไหร่ครับ50 60
เอาอย่างละยี่
โอเคครับ
เป็นทอดนะคะหรือยำ
เป็นทอดค่ะ
เป็นทอดนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะครับพี่
จักรจันทร์ครับผม
จักรจันทร์นะครับ
มาจากเมืองจันทร์เลยครับตัวนี้ครับผม
มาจากจันทบุรีใช่ไหมครับ
ครับผมจากจันทบุรีเลย
แสดงว่าแต่ละชนิดนี่คือมาจากหลายที่หลายทางเลย
หลายที่ครับมาจากหลายที่
แต่ว่าเอามารวมกันอยู่ที่ร้านเดียว
มารวมกัน ในที่เดียวครับผม
ครับ ถ้า ลูกค้าจะไปหากินเองนี่ก็ยากมากนะครับ
ลำบากครับผม <laughs> ลำบากครับ
<laughs> มันลำบากมากครับ
มาซื้อกินดีกว่าครับผม
เพราะว่า <laughs> เขาจะอยู่คนละที่คนละทางนะพี่เนาะ
ซื้อกินดีกว่าซื้อกินดีกว่า ตั๊กแตนนี่ก็มาจากเมืองจีนครับตั๊กแตน
มาจากจีนเลยนะโอ้โห
ตั๊กแตนมาจากจีนครับ
แสดงว่าทางบ้านเรานี่คือหายากนะครับสูญพันธุ์นะ
ไม่มีนะครับ สูญพันธุ์แล้วครับ
คนไทยกินเยอะนะครับ
กินหมดนะครับคนไทยกินหมดนะ จากเมืองจีน
เรียบร้อยนะครับ ขายดีเลยนะครับร้านนี้
ถ้ามาเมื่อวานคนจะเยอะกว่านี้ค่ะวันนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
โอ้ ครับครับ แต่ก็มาเรื่อยๆเนาะก็ยังได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับแต่ทุกคนก็ save ตัวเองมานะใส่มงใส่แมสมา ทางพ่อค้าแม่ค้าทางตลาดเขาก็มีการตรวจ ร่างกายอย่างดีนะก่อนที่จะเข้ามาขายนะฮะ โอเคพี่วันนี้ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับครับ
ครับ ร้าน เม่นนะพี่เนาะ
เม่นแมลงทอดครับผม
ครับผม ครับร้านเม่นแมลงทอดนะยำแมลงทอดรสเด็ดนะครับผมพิกัดที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม